โปรแกรมจิตก่อนนอน ฟังก่อนนอน 21 วันต่อเนื่อง เปลี่ยนชีวิต และเมื่อฟังครบ 21 วัน คุณฟังอีก 21 วัน ในขณะที่คุณฟัง ให้คุณพูดตามในใจ อนุญาตให้ตัวเองพูดตามในใจ แล้วหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกได้ทำการรับโปรแกรมนี้เข้าไป ในจิตใต้สำนึกของคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ทำให้ฉันมีความสุขกับชีวิต ขอบคุณเงินในบัญชีที่ฉันได้รับมาอย่างมากมาย วันนี้ฉันทรงพลังมากมาย ฉันมีความสุขกับทุกวันของชีวิต ฉันอยากได้อะไร ฉันก็สามารถสร้างได้ตามที่ใจฉันปรารถนา ตอนนี้ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของฉัน ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน สร้างเงินจำนวนมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึกเบิกบาน ฉันได้รับเงินจำนวนมากมายเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี ผิวพรรณดี เพราะเซลล์ผิวของฉันเป็นเซลล์ผิวของคนอายุ 30 เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุขกับทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบันของฉัน ฉันรักตัวเอง ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ จักรวาลอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ส่งสัญญาณทำให้ฉันมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีสติปัญญา ตระหนักรู้ ตื่นรู้ และมีความคิดในการทำเงินล้าน วันนี้ฉันคือคนสำเร็จ เงินอำนวยความสะดวกสบายให้กับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมในทุกๆวันของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินเดินทางมาหาฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงิน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณจักรวาลที่นำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นอัจฉริยะทางการเงิน อัจฉริยะทางด้านการงาน และความสัมพันธ์ที่ดี ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันเป็นคนพูดจาดี วาจาของฉันคือวาจาประกาศสิทธิ์ พูดจาดึงดูดเงินมากมายเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันมีเสน่ห์ทางด้านวาจา ไม่ว่าใครได้ยินเสียงของฉัน ต่างก็หลงใหล ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันทำงานทุกอย่างอย่างมีความสุขกับทุกๆวัน ฉันอยู่กับปัจจุบันด้วยความเบิกบาน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นคนที่มีสภาวะที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่ลงมือทำ ฉันรักและสรรสร้างงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนในบัญชีธนาคารของฉัน ชีวิตของฉันมีแต่ความสุข ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนในบัญชีของฉัน เงินของฉันงอกเงยและเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดในทุกๆวัน สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ฉันสร้างรายได้ทุกวันอย่างง่ายดาย มีแต่ความโชคดีในชีวิต เงินอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของฉันและคนรักของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นทุกวัน จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ไร้ความกังวลใดๆ ภายในจิตใจของฉันรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันมองทุกสิ่งเป็นโอกาสเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความสุข มีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความสร้างสรรค์ เชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูง ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถรอบด้าน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงิน การงานและเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นไปได้ทุกอย่างตามที่ใจฉันปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่องของชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ทำให้ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน นี้ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานของฉัน ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน สร้างเงินจำนวนมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึก เบิกบาน ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนดี เซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพดี มีความสุขกับทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับวันปัจจุบันของฉัน ฉันรักตัวเอง ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด จักรวาลอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ส่งสัญญาณทำให้ฉันมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีสติปัญญา ตระหนักรู้ ตื่นรู้ และมีความคิดในการสร้างเงินล้าน วันนี้ฉันคือคนสำเร็จ เงินจำนวนมากมายหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ทางด้านการงาน และความสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รักของจักรวาล ฉันเป็นคนพูดจาดี วาจาของฉันคือวาจาประกาศสิทธิ์ พูดจาดึงดูดเงินทองมากมาย เข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันมีเสน่ห์ทางด้านวาจา เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นคนที่มีสภาวะที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่ลงมือทำ ฉันรักและสรรสร้างงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนเก่ง มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ขอบคุณเงินทุกจำนวนในบัญชีธนาคารของฉัน ที่งอกเงยเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดในทุกๆวัน สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ฉันสร้างรายได้ทุกวันอย่างง่ายดาย ฉันมีความโชคดีในชีวิต ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นทุกวัน จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ไร้ความกังวลใดๆ ภายในจิตใจของฉันรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวัน รู้สึกมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงิน ทั้งการงานและเวลาวันนี้ฉันทรงพลังมากมาย ฉันมีความสุขกับทุกวันของชีวิต ฉันอยากได้อะไร ฉันก็สามารถสร้างได้ตามที่ใจฉันปรารถนา ตอนนี้ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของฉัน ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน สร้างเงินจำนวนมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึกเบิกบาน ฉันได้รับเงินจำนวนมากมายเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี ผิวพรรณดี เพราะเซลล์ผิวของฉันเป็นเซลล์ผิวของคนอายุ 30 เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุขกับทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบันของฉัน ฉันรักตัวเอง ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ จักรวาลอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ส่งสัญญาณทำให้ฉันมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีสติปัญญา ตระหนักรู้ ตื่นรู้ และมีความคิดในการทำเงินล้าน วันนี้ฉันคือคนสำเร็จเงินอำนวยความสะดวกสบายให้กับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมในทุกๆวันของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินเดินทางมาหาฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันใช้เงินอย่างมีคุณค่า ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงิน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณจักรวาลที่นำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นอัจฉริยะทางการเงิน อัจฉริยะทางด้านการงาน และความสัมพันธ์ที่ดี ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันเป็นคนพูดจาดี วาจาของฉันคือวาจาประกาศสิทธิ์ พูดจาดึงดูดเงินมากมายเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันมีเสน่ห์ทางด้านวาจา ไม่ว่าใครได้ยินเสียงของฉัน ต่างก็หลงใหล ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันทำงานทุกอย่างอย่างมีความสุขกับทุกๆวัน ฉันอยู่กับปัจจุบันด้วยความเบิกบาน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นคนที่มีสภาวะที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่ลงมือทำ ฉันรักและสรรสร้างงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนในบัญชีธนาคารของฉัน ชีวิตของฉันมีแต่ความสุข ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนในบัญชีของฉัน เงินของฉันงอกเงยและเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่สุดในทุกๆวัน สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ฉันสร้างรายได้ทุกวันอย่างง่ายดาย มีแต่ความโชคดีในชีวิต เงินอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของฉันและคนรักของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นทุกวัน จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ไร้ความกังวลใดๆ ภายในจิตใจของฉันรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันมองทุกสิ่งเป็นโอกาสเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความสุข มีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความสร้างสรรค์ เชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูง ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถรอบด้าน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงิน การงานและเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นไปได้ทุกอย่างตามที่ใจฉันปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่องของชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ทำให้ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันนี้ ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานของฉัน ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน สร้างเงินจำนวนมากมายให้กับชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึก เบิกบาน ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวย ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนดี เซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพดี มีความสุขกับทุกๆวัน ฉันมีความสุข กับวันปัจจุบันของฉัน ฉันรักตัวเอง ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด จักรวาลอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ส่งสัญญาณทำให้ฉัน มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีสติปัญญา ตระหนักรู้ ตื่นรู้ และมีความคิดในการสร้างเงินล้าน วันนี้ฉันคือคนสำเร็จ เงินจำนวนมากมายหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ทางด้านการงาน และความสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รักของจักรวาล ฉันเป็นคนพูดจาดี วาจาของฉัน คือวาจาประกาศสิทธิ์ พูดจาดึงดูดเงินทองมากมาย เข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ฉันมีเสน่ห์ทางด้านวาจา เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นคนที่มีสภาวะ ที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่ลงมือทำ ฉันรักและสรรสร้างงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนเก่ง มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ขอบคุณเงินทุกจำนวน ในบัญชีธนาคารของฉัน ที่งอกเงย เติบโตขึ้นทุกวัน ฉันโชคดีที่สุด ในทุกๆวัน สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ฉันสร้างรายได้ทุกวันอย่างง่ายดาย ฉัน มีความโชคดีในชีวิต ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นทุกวัน จิตใจของฉันมีแต่ความสุข ไร้ความกังวลใดๆ ภายในจิตใจของฉัน รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึก ดีกับตัวเองในทุกๆวัน รู้สึกมีความสุข ฉัน อนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงิน ทั้งการงาน และเวลา ฉัน อนุญาตให้ตัวเองเป็นไปได้ทุกอย่างตามที่ใจฉันต้องการ ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จในทุกๆเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ